สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Nun Usedcar นะคะ และในคลิปนี้นะคะนุ่นก็ได้มีการรวมรถนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งทั้ง 3 แบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ถัดมานะคะเป็น Isuzu Mu-X นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นรถของ Toyota Fortuner นั่นเองนะคะ ก็ในคลิปนี้นุ่นมานะคะ แนะนำรถทั้ง 5 คันให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ แคปหมายเลขทะเบียนติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคันแรกนะคะที่นุ่นมารีวิวให้ชมเลยนะคะ ก็สีขาวคันนี้เลยนะคะ หมายเลขทะเบียน 2 ขอไข่ชอชิงนะคะ 9079 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เป็น 2.4 GT Premium นะคะ ได้เป็นรถปี 2021 นะคะ ก็ Mitsubishi เองนะคะ บอกเลยว่าราคาหันครึ่งจากป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถสีขาว หลังคาสีดำ ซุ้มล้อสีดำ และได้แม็กสีดำด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ นี่เห็นไหม เป็นตัว 2.4 GT Premium เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ได้ตัวรถสีขาวภายในตกแต่งสีดำแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เราเข้าไปดูในส่วนของภายในกัน โอ้โห นุ่นบอกเลยว่าออปชันค่อนข้างจัดเต็มมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกุญแจ smart keyless พวงมาลัย multifunction นะคะนี่จอกลางนะคะ โอ้โห ออปชันต่างๆ มีให้คุณลูกค้าเลือกเล่นอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพค่อนข้างดี รอยช้ำคือน้อยมากๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็แคปหมายเลขทะเบียนนะคะ มาติดต่อสอบถามนุ่นได้เลยเนาะ นี่นะคะ เป็นสีขาวปี 2020 เลย ถัดมาที่คันที่ 2 นะคะ เป็นคันสีดำนะคะ ก็เป็น Mitsubishi Pajero Sport เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นรถปี 2017 ตัวนี้ก็เป็น 2.4 GT Premium เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะเป็นโฉม Minor Change หรือว่าโฉมใหม่นั่นเองนะสำหรับตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ นี่เห็นไหมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 67,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าราคานะคะหันครึ่งจากป้ายแดงมาค่อนข้างเยอะเลย กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้านะคะในมือเปิดทำมาจากวัสดุโครเมียม แล้วก็ได้กุญแจ smart keyless เช่นเดียวกัน ส่วนภายในเขาก็คุมโทนสีดำเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าของเขาเป็นคนละโฉมกันเนาะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ ด้วยกับตัว Mitsubishi เองนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีออปชันให้คุณลูกค้านะคะ มีลูกเล่นให้เล่นแบบเยอะมากๆเลยเนาะเห็นไหมมาพร้อมปุ่มสตาร์ทนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะนี่ แล้วก็มีในส่วนของโหมดกันชนด้วยนะคะ มีสัญญาณเตือนต่างๆ มากมาย มีเซ็นเซอร์ให้รอบรถเลย จอกลางเป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนของเดิมแท้จากโรงงาน Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ นี่แล้วก็มาดูกันในส่วนของด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังนี่เห็นไหมคะโอ้โหไฟท้ายเห็นได้แบบค่อนข้างชัดเจนเลยเป็นเหมือนไม้กอล์ฟนะคะ นี่เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สีดำเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ถึง 6 จุด แล้วก็จะมีในส่วนของการติดตั้งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport สีดำคันนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันอีกหนึ่งคันนะคะ ถือว่าเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์หลักอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ กับตัวหายากเนาะคันนี้เป็น Isuzu Mu X นะคะ เป็นรุ่น 3.0 Ultimate นะคะ ตัวนี้นะได้เป็นเครื่อง 3.0 เลย ตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเนาะ ตัวรถคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กหล่อๆเลย เป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาลายค่อนข้างสวยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นปี 2021 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 โล 7,000 โลเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห เลขไมล์น้อยมากๆเลย ก็ถือว่าเหมือนเป็นรถ test drive เลยก็ว่าได้นะคะ สภาพรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ มาเราเข้ามาดูภายในกันสำหรับภายนอกสีดำนะคะ มาพร้อมกับภายในตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะคะ โอ้โห สีกาแฟค่อนข้างแบบเรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ มาพร้อมกับออปชันต่างๆ ลูกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดที่พวงมาลัยนะคะ เยอะแยะมากเลยนะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ เชื่อมต่อกับตัวเครื่องเสียงที่จอตรงกลางนะคะ เห็นไหมนี่จอกลางค่อนข้างใหญ่นะคะ มองเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะคะ เป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนแอร์นะคะ เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ ส่วนจอกลางเนี่ยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ เขาก็จะแสดงผลที่จอตรงนี้ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงนะคะ โอ้โห เรียบหรูดูแพงเนาะ ภายในคือเนียบมาก คือแบบน้องใหม่สภาพป้ายแดงเลยนะคะ มาเห็นไหมคะ ตัวรถสีดำนะคะ ก็เป็นสีเดิมๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใดเลย ส่วนไฟท้ายนี่อารมณ์เหมือนได้รถสปอร์ตเลยนะคะ เห็นไหม เป็นหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอย แล้วก็จะมีส่วนโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย เพื่อบ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เห็นไหมเป็นรุ่นของเขานะ ตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายก็เป็นรุ่นของ Mu X สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เห็นไหมมีในส่วนของสปอยเลอร์น้อยๆ ด้านท้าย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะใครสนใจนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Ultimate คันนี้นะคะ รุ่นพิเศษหายากมากๆเลยก็แคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อสอบถามนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมาที่คันสีดำนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็น 2.4V ขับ 4 นะคะ สีดำเป็นตัว Legender เลยนะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ได้สีดำหมายเลขทะเบียน 1 ขอไข่รอจุฬา3577 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED นะคะ ค่อนข้างสว่างมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED สว่างจ้ามากๆเลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ เป็นแม็ก 6 รูของแท้จากโตโยต้าเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 23,000นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยเนาะ ก็ถือว่าใครได้ไปนี้ค่อนข้างคุ้มนะคะ ได้รถสภาพป้ายแดงแต่ราคานะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง200,000 ถึง 300,000 บาทเลยสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยภายในเขาจะเป็นโทนสีดำตกแต่งด้วยสีแดงนะคะ ให้ได้เหมือนอารมณ์แบบรถสปอร์ตเลยนะคะดำแดง two-tone ตัดกันเป็นอย่างมากเลย สำหรับเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ การออกแบบเบาะของเขาเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างที่จะรองรับกับสรีระทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนั่นเองนะคะ จอกลาง จอ Android สัมผัสทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกล้องถอยด้วย Air Auto นะคะ มาพร้อมกับนี่ 4 Wheel Drive นะคะขับเคลื่อน4ล้อด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดสปอร์ต โหมด Eco Mode Power Mode มีให้ครบเลย ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่มาเรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังดีกว่า นี่นุ่นชอบไฟท้ายของตัวนี้มากๆเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED รมดำนะคะ เห็นไหมดูทรงสปอร์ตเลยนะคะ คันนี้ทะเบียนสวยนะ 3577 ใครชอบก็แคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันกันไปเลยนะคะ มีให้ครบคันไปเลยสำหรับตัวรถคันนี้ และคันสุดท้ายนะคะที่ นุ่นจะพาไปดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันเลยกับ Toyota Fortuner Legender นะคะ ตัวนี้ได้เป็น 2.8 นะคะ Sigma 4 ขับ 4 เนาะ เป็นรถปี 2021 สีดำ คันนี้หมายเลขทะเบียนนะคะ 2 ขอไข่สบฤษี3867 จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวอักษร Legender สีแดงนะคะ อยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัดกับตัวรถสีดำค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็น bi-beam LED นะคะ ล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยเนาะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,599,000 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองได้เป็นรถปี 2021 เลยนะคะ สำหรับกระจกมองข้างก็ปรับและพับไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องนะคะ อยู่ที่ใต้กระจกมองข้างด้วยนะคะ เป็นแบบ bird eye view เลยนะ เห็นรอบตัวรถ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในเขาก็จะเป็นแบบสี two-tone นะ สีดำตัดกับสีครีมแบบเรียบหรูดูสปอร์ตนะคะ เห็นไหมนี่ผ้าผูกกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตัวล็อกกระจกระบบ central lock กระจกของเขาเนี่ยออโต้ทั้ง 4 บานเลย สำหรับเบาะก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ จอกลางก็ของแท้จากโรงงานแอร์ออโต้ขับ 4 แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะโอ้โห คือสภาพแบบเนียบมากนะคะคุณลูกค้าแบบรถใหม่สภาพป้ายแดงชัดๆเลยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างกับรถทั้ง 4-5 คันนะคะ ที่นุ่นมารีวิวนำเสนอให้ชม ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Legender ทั้ง 2 คันนะคะ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate และอีก 2 คันนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันไหนหรือว่ามีรุ่นไหนนะคะ ที่สนใจเป็นพิเศษก็ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย แล้วก็ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง รับประกันเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ออกรถ0 บาทมีอยู่จริงนะคะ จบทุกขั้นดันทุกเคสอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ